และนี่คือคลิปตอนที่ 2 ค่ะ เราจะมาดูกันว่าจะสามารถชำระล้างพลังงานด้านลบให้กับหินเหล่านี้ได้อย่างไรบ้าง สำหรับโดยส่วนตัวออมนะคะ จะใช้ทั้งหมด 9 วิธี แต่ว่าทุกท่านไม่จำเป็นจะต้องทำทั้งหมดทั้ง 9 วิธีก็ได้นะคะ โดยเลือกแค่เฉพาะวิธีใดวิธีหนึ่งที่ทุกท่านสะดวกนำไปใช้ก็พอค่ะ และด้วยเวลาที่จำกัดเนี่ยออมจะไม่สามารถแนะนำได้ทั้งหมด 9 วิธี แต่จะขอแนะนำวิธีที่ทุกท่านสามารถนำไปทำได้ก็แล้วกันนะคะ โดยวิธีแรกเนี่ยเราจะสามารถชำระล้างพลังงานด้านลบได้ด้วยควันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นควันจากกำยานอย่างที่เห็นในคลิปนี้นะคะ หรือควันจากธูปหอมก็ได้ค่ะ โดยให้ควันเหล่านี้นะคะลอยผ่านหินของเราไปค่ะ ผ่านไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆนะคะ ก็เป็นการชำระล้างพลังงานด้านลบออกจากหินเหล่านี้ได้แล้ว หรือว่าบางคนนะคะก็จะสามารถชำระล้างได้ด้วยน้ำสะอาดค่ะ โดยเปิดน้ำสะอาดจากก๊อกเนี่ยให้ไหลผ่านหินเหล่านี้เนี่ยไปเรื่อยๆเรื่อยๆจนกว่าเราจะพอใจ แล้วระหว่างที่เราล้างชำระล้างเปิดน้ำไหลผ่านอยู่นั้น เราก็แค่อธิษฐานในใจว่าขอชำระล้างพลังงานด้านลบออกให้นะ อะไรก็ว่าไปเนาะ และวิธีที่ 3 ค่ะ ที่เป็นวิธีที่ง่ายเหมือนกัน เราจะสามารถนำหินเหล่านี้เนี่ยไปวางบนแผ่นหินคริสตัลที่มีพลังงานด้านบวก หรือพลังงานที่ดีๆมากกว่า อย่างเช่น แผ่นหินเซเลไนต์แบบนี้ค่ะ หรือเป็นหินคริสตัลควอตซ์ก็ได้นะคะ หรือมีอเมทิสต์แบบนี้เนี่ยก็ใช้ได้เหมือนกัน โดยการนำหินที่เราต้องการชำระล้างอะค่ะ ไปวางบนแผ่นแท่นชาร์จหินแบบนี้เป็นเวลา1คืน อันนี้ก็เป็นอะไรที่ง่ายๆเหมือนกันสามารถทำได้ แต่ว่าต้องมีหินแบบนี้ก่อนนะคะ เป็นแผ่นเซเลไนต์ เป็นอเมทิสต์หรือว่าเป็นคริสตัลควอตซ์ใสๆก็ได้ค่ะ หรือถ้าไม่มีเลยจริงๆ สามารถใช้เกลือเลยก็ได้นะคะ เนี่ยบางคนที่มีเกลือฮิมาลัยแบบนี้เนี่ย หรือเป็นเกลือทะเลเกลือธรรมชาติเกลือบ้านเราใช้ปรุงอาหารเลยก็ได้ค่ะ สามารถนำหินที่เรามีอยู่เนี่ยไปวางไว้บนเกลือ โดยนำเกลือเนี่ยมาเทใส่ภาชนะที่มีลักษณะคล้ายๆจานนะคะแบนๆ เทลงไปแล้วก็เอาหินที่เราต้องการล้างพลังงานเนี่ยไปวางไว้บนนั้นเป็นเวลา 1-2 คืนก็ได้ค่ะ หรือจะแช่ในน้ำเกลือ แช่ในน้ำมนต์เป็นเวลา1คืนก็ได้เลยนะคะ เอาละค่ะ เวลาก็จำกัดมากเลย เราแนะนำได้เท่านี้ในเวลาเท่านี้นะคะ เดี๋ยวยังไงมาติดตามในคลิปตอนต่อไปกันเรื่อยๆแล้วกันค่ะ เดี๋ยวเราจะมีการโชว์ให้ดูด้วยว่าก่อนที่ออมจะส่งมอบหินให้กับลูกค้าเนี่ย ทางร้านของออมเนี่ยชำระล้างหินด้วยวิธีใดบ้าง ซึ่งสามารถชำระล้างหินด้วยทั้ง 9 วิธีพร้อมกันในคราวเดียวเลยก็ได้นะคะ เดี๋ยวมารับชมในคลิปต่อไปกันค่ะ